คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ประเด็นเรื่องของรถเมล์กันหน่อยดีกว่านะคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีประเด็นว่าทางขสมก.เขาปรับลดจำนวนเที่ยวลงใช่ไหมคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
work from home แต่ก็มีประเด็นดราม่าว่าไปรอรถเมล์คือยังมีคนบางกลุ่มที่ยังต้องใช้รถเมล์อ่ะยังต้องออกไปทำงานแล้วรถเมล์ก็ไม่ค่อยมารอนานมากจนเขาก็ต้องมีการไปคุยกันใหม่ว่าจะต้องปรับเสริมเที่ยวรถกันยังไงบ้างล่าสุดเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องของความแออัดนะในในรถเมล์เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีมันมีจำนวนเที่ยวที่ลดลงใช่ไหมช่วงก่อนหน้านี้แล้วพอรถเมล์เที่ยววิ่งมันลดลงเนี่ยคนที่ต้องการใช้รถเมล์มันยังมีอยู่มันก็ไปแออัดกันในรถแล้วกลายเป็นดราม่าว่าโหแล้วแบบนี้เราจะติดโควิดในรถเมล์ไหมใช่ไหมคะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานขสมก.เขาก็มีประกาศออกมาเรื่องมาตรการในการเว้นระยะในรถเมล์นะคะนี่เขามีมาตรการออกมาเมื่อวานก็คือเขาก็บอกว่าจะต้องใช้มาตรการสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดนะแล้วจะต้องเว้นที่เว้นที่นั่งนะไม่สามารถนั่งติดกันได้ยกเว้นใครที่มาด้วยกันเนี่ยอนุโลมให้นั่งติดกันได้และจะต้องมีผู้โดยสารไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนที่นั่งในรถทั้งหมดค่ะแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้มีดราม่าค่ะคุณแนทนี่คือภาพเมื่อเช้านะคือ
ค่ะ เนี่ย
ทางทางกรมขนส่งเมื่อวานนี้มีมาตรการเว้นระยะใช่ไหมแต่พอมาเช้าวันนี้ปรากฏว่าก็ยังแน่นเหมือนเดิมคนก็ยังมาออแล้วไม่มีการเว้นระยะเลยอ่ะคุณแนทนี่คือได้รับการเปิดเผยค่ะในเพจ
ค่ะ อืม
Facebook เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro ให้เห็นภาพว่าคนอัดแน่นกันบนรถเมล์ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างเป็นภาพเมื่อเช้านี้นะคะบนรถเมล์สายห้าศูนย์สี่เนี่ยเต็มขนาดนี้คนขับยังรับทุกป้ายเขาบอกมาเลยนะคะใน
ค่ะ อื ม
Facebook เนี่ยเออคือกรมขนส่งทางบกก็ออกมาตรการไปแล้วเมื่อวานแล้วทำไมวันนี้ยังปล่อยให้มีการมาแออัดกันบนรถเมล์แบบนี้อีกเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องให้ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมาดูข่าวนี้หน่อยนะคือเพิ่งประกาศมาตรการไปแต่วันนี้ยังมีคนเข้ามาแน่นแบบนี้จะต้องลงดาบสักหน่อยไหมหรือว่าเอาผิดในส่วนของผู้ประกอบการหรือว่ารถเมล์อะไรอย่างนี้หน่อยไหมเพราะว่าแบบเนี้ยอ่ะคิดสภาพดูนะคุณแนทถ้าเป็นเราเราต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานแล้วต้องมาเจอแบบเนี้ยตอนเช้าตอนเย็นเราจะกลัวติดโควิดมากกว่าเดิมไหมอ่ะมันก็จะหลอนนะกลับไปแล้วโอ้นี่ฉันติด่โควิดมาจากรถเมล์หรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ค่ะ
อืม น่ากลัวมาก จริง ๆ ก็เรื่องรถเมล์นี่ก็มีภาพอะไรแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องแหละ
ใช่
ตั้งแต่ระลอก สอง แล้ว ก็คือให้เว้นระยะห่าง
ค่ะ
แต่คือโอเค ที่นั่งเนี่ยเว้นจริง
เบียดแน่น ค่ะ
ใช่ แต่คนยืนน่ะเบียดแน่นมาก และนี่ยังไม่นับรวมนะ อ่า พนักงานขสมกที่ติดโควิดด้วยนะ
ใช่มีหลายสายเลย
รถบางสายเนี่ยก็ต้อง อา แล้วก็ต้องลดให้บริการลง แล้วจำนวนคนที่ยังต้องเดินทางไปทำงานนะ ลูกจ้างรายวัน คนหาเช้ากินค่ำเนี่ย พนักงานบริษัทที่เขาไม่สามารถที่จะ
อืมนี่แหละ
work from home ได้อะ ใช่ไหมอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ๆ ๆ
คือบางทีเนี่ยการมีมาตรการออกมาเนี่ย ก็ต้องดูกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะ
อืม ค่ะก็ตอนนี้เห็นว่ามีมีข่าวว่า
ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย ก็ต้องต้องดูอืม
กลุ่ม กลุ่มคนที่ทำอาชีพเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องไปเจอคนเยอะๆเนี่ย เห็นว่าทางกทมเขาจะมีการจัดสรรวัคซีน เอามากระจายฉีดแล้วใน
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเขาเริ่มมีการจัดโซนในการเป็นจุดตรวจ แล้วก็จุดฉีดวัคซีนแล้วนะ เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ